ดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ
ครับผม
ตอนนี้ครับแล้วก็ยังอยู่ที่ซอยสามัคคีธรรมนะครับ ซึ่งเป็นฐานตั้งรากของพี่ต่อนะครับ ก็ เดี๋ยวข้อมูลนะครับ เป็นวีลแชร์นะครับ เดี๋ยวให้พี่กุลอธิบายนะครับผม
ครับเคสนี้ครับก็เป็นเคสนะครับ อย่างที่ผม ติดไปเมื่อเคสก่อนหน้านี้นะครับว่าครับพี่ต่อสามีธรรมเนี่ยเปรียบเสมือนหนึ่งในทีมงานก็ว่าได้ครับแต่พี่ต่อเนี่ยครับเขาก็จะเป็นผู้ดูแลพี่น้องเขาในชุมชนนะครับซอยสามัคคีธรรมแล้ววันนี้ครับรถที่ในชุมชนเนี่ยมันใช้คันนี้อยู่คันนี้ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับคันนี้ดีครับแล้วก็แพงด้วย แต่ว่ามันเล็กพี่ต่ออยากได้คันใหญ่ วันนี้ก็เลยนะครับจะนำคันเล็กเนี่ยมอบกลับสู่ชุมชน ให้แก่ชุมชนไปให้แก่ผู้ที่ต้องการใช้ต่อไป แล้วก็ชุมชนก็ทางชมรมก็นำคันใหญ่มามอบให้นะครับ ให้แก่พี่ต่อเอาไว้ใช้ดูแลพี่น้องในชุมชน เดี๋ยวขอทางความรู้สึกพี่ต่อหนะครับ
ก็
นะครับ
ขอบคุณทางชมรมนะครับ ที่ คอย เกื้อหนุน คนในชุมชนมาโดยตลอด อย่างที่พี่โชกุนบอกครับพอดี
ครับ
รถผมมีคันเล็ก ซึ่งบางทีผู้ป่วยตัวใหญ่
ครับ
นั่งไม่พอผมเลยประสาน ขอทางเฮียตีไปเฮียตีให้ความกรุณาก็นำคันใหญ่มามอบให้ทีฮะก็ขอบคุณทางชมรมอีกครั้งนะครับ
ครับ ครับ ครับท่านผอครับ
ครับพี่น้องท่านใดที่อยู่ในเขตธนบุรีคลองสานจอมทองนะครับ ต้องการโลงเตียงแพมเพิร์สหรือว่ารถวีลแชร์หรือของใช้สำหรับผู้ป่วยจำเป็นนะครับ แล้วก็สองเด็กอ่อนนะครับ แล้วก็ผู้ยากไร้ครับ ติดต่อได้เลยครับ ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับทำแล้วก็พูดพูดแล้วก็ทำครับ
ครับเชิญพี่เจครับ
ครับ ผมก็ตัวแทนชมรมสองล้อใจบุญนะครับ ก็ดีใจครับที่ได้มาช่วยสังคมครับ
ครับก็เป็นคำพูดจากพวกเราครับทีมงานชมรมแล้วก็พี่ต่อนะครับจิตอาสาครับอาชุมชนสามัคคีธรรมครับวันนี้ครับต้องกราบขอบคุณครับเจ๊โจ๊กและครอบครัวนะครับพี่รันอันนะครับที่ได้มอบนะครับรถวิชาคันนี้มานะครับ วันนี้เรานำมอบต่อไปแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ต้องนะครับอย่างที่ผมประชาสัมพันธ์ไว้นะครับใครที่ติดตามพวกเราครับ อย่างเคสนี้ครับก็เป็นอีกเคสหนึ่งครับเป็นเคสตัวอย่างนะครับที่นำครับรถวีลแชร์มามอบให้แก่ชมรมพวกเราครับเพื่อเราจะได้นำไปครับ อันนี้ค่อนข้างที่สมบูรณ์เลยใช้ได้เลยครับ ไม่ต้องไปซ่อมบำรุงอะไรเลย สามารถที่ไปขัดเกลานิดเดียวครับแล้วก็สามารถนำมอบต่อได้เลย เพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณพี่ต่ออีกครั้งนะครับที่
ครับผม
รับเป็นสะพานบุญนะครับ ทั้งนำเข้าและนำออกครับให้แก่พวกเราชมรมนะครับ ก็ฝากไปด้วยเผื่อพี่น้องมีสิ่งใดนะครับที่ทางชมรมทำได้ครับ ชมรมก็ยินดีที่จะมาดูแลอย่างนี้นะครับฝากพี่ต่อดูแลพี่น้องเราด้วย
ได้ครับยินดีครับ
ครับก็นะครับวันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับที่พวกเราครับมาทำกิจกรรมร่วมกันกับพี่น้องชาวชุมชนซอยสามัคคีธรรมกับพี่ต่อนะครับจิตอาสานะครับในเขตธนบุรีนะครับท่านพร้อมด้วยท่านผอ.ปึงนะครับพี่น้องชมรมครับเดี๋ยววันนี้เราต้องกราบลาไปก่อนครับสิ่งใดครับที่ชมรมทำลงไปเป็นคุณงามความดีครับเราขอมอบให้แก่ครับป้ายโลโก้ชมรมสองล้อใจบุญก็อยู่เรียบร้อยครับสิ่งใดที่ชมรมทำไปแล้วครับไม่ถูกใจท่านครับเราต้องกราบขออภัยและแจ้งได้นะครับเราพร้อมที่จะพัฒนาและปรับปรุงครับให้ชมรมเราอยู่เคียงข้างกับพี่น้องธนบุรีตลอดไปครับวันนี้พวกเรากราบลาก่อนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ